กการ์คัตเตอร์นั่นจะไปแท่งพีบรีจะไปแทงพเตอนจไปปาดพทคเตอร์นั่นจะไปใช้กระเตอร์เอาาแม่มามน่แม่กระเตอรนั่นไปนีไปั้วบ่อนะจะไปรั้วมือวะ ปาแม่ปาแม่ปาน้ากิชลีนี่ยนะเอามานะอย่าเอาไปมามันจีบาดปากเบื้องน้าบุญยอมปาเลยมันหมักบุญยอมปาดูปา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 ฮะเนี่ยนั่นยงชมือจะกำอีกบหนไ้บานะ Kisah ini kisari ini ini emak <tuk> ini ini emak ini nana pa nana ini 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 atau ini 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 atau ini ini atau ini banyom audio ini nana atau ini hari dia audio ini atau ini tim kataanya tìm cái hiệu nắp tìm cái hiệu nắp hiệu chụp nắp nghe sư hùa cảnh nghe sư hùa cảnh nghe sư hùa cảnh tìm tất cả một hai ba bốn năm sáu ใบนะการเก็บบอลคาร์กาตาจุ่ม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 คาร์กาตาคาร์กาตาไปไปไดแล้วไปน,นอนเพราะหนาวจุมการจับอ้นต้องจับหาย,ย่างนี้หามกำคอเพิ่น กันพอยันเปินตื่นเปินสีครบผู้กับครบครับเปิตื่นจับถืออีกทีบุกครบบุกัดกระบกัดดีกระบุกัดดีกระบุกัดดีกระบุกัดอาบกัดดีกบกัด